สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองนะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนั่นเอง เพราะเป็นพลังงานแบบ general reading แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ID นะคะ ที่ทิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ไม่ข้องเกี่ยวกับใครนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ ไล่เรียงกันแบบนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะออกมาในรูปแบบไหน วันนี้มาเคลียร์ให้นะคะ โอเคมาเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่พลังงานความรักของคุณชาวราศีมังกรเป็นเช่นไร Three of Wands ค่ะ อะไรออกมา Six of Swords Strength Page of Pentacles และ High Priestess นั่นเองนะคะ พลังงานจัดว่าอยู่ในแนวทางที่ดีนะนะคะ เพราะว่าดูแล้วคุณจะมองหาหนทาง มองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ในที่นี้มันหมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย คุณอยากจะขยายตัว อยากจะทำอะไรที่มัน สามารถที่จะช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือ เศรษฐกิจภายในครอบครัว ให้มากขึ้นได้นะคะ บางครั้งคุณก็อาจจะเป็นลักษณะของการไป พูดคุยนะคะ อาจจะไปเข้าหุ้นกับเพื่อนฝูงหรือทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้ เพราะว่าในพีเรียดนี้มันโชว์มาว่าคุณกำลังโฟกัสกับการทำงานอะไรใหม่ๆที่จะช่วยเหลือนะคะ อาจจะช่วยเหลือในแง่ของ การเงินของ ในครอบครัวก็เป็นได้นะคะ ซึ่งบางครั้ง ก็ไม่ได้หมายความว่าสภาวะของ สภาพเศรษฐกิจในครอบครัวคุณย่ำแย่หรอก แต่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรทำเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย มีคุณค่าหรือมีประโยชน์มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ มันโชว์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งคุณก็ไม่ได้ลำบาก ไม่ได้แย่ แต่ว่าเพียงแค่ ใจคุณโฟกัสไปที่การจะช่วยแบ่งเบา ภาระหรือแบ่งเบาความรู้สึกเหนื่อยยากของคู่ของคุณเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่อาจารย์แพท สื่อมาจากไพ่ความรู้สึกของคุณมาเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เรามาดูซิว่า คนรักคู่ครองของชาวราศีมังกรเป็นเช่นไรนะคะ Emperor ค่ะ Two of Wands ค่ะ Nine of Swords Ace of Wands และ Seven of Pentacles ดูเหมือนว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับเขา แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาถูกคาดหวังว่างานชิ้นเนี้ยหรือสิ่งที่กำลังลงมือทำเนี่ยมันจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ จะต้องมี มาตรฐานในการที่เขาเรียกว่าเขาจะต้องไปถึงเส้นชัยเหล่านั้น เขาเลยถูกคาดหวังจากเพื่อนร่วมงาน ถูกคาดหวังจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะจากเจ้านาย ซึ่งตัวเขาเองคนรักคู่ครองของชาวราศีมังกรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีอำนาจมีบารมีอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมเสียหน้าในเรื่องราวของหน้าที่การงาน แม้ว่าบางครั้งเขาจะ อึดอัดจะปวดหัวหรือว่าจะกดดันแค่ไหนเขาก็จะพยายามที่จะเก็บรักษา image รักษาภาพลักษณ์นะคะ แล้วก็บางทีเขาก็ยังไปช่วยเหลือคนอื่นอีกนะคะเขาเรียกได้ว่าเหมือนงานตัวเองล้นมือแล้วยังไม่พอยังจะไป ช่วยเหลืองานคนอื่นอีก มันก็เลยทำให้เขามีความเครียดมีความกดดันในแง่ของการทำงานค่อนข้างมาก ซึ่งตัวคุณชาวราศีมังกรเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า บางครั้งเขาใส่ใจในเรื่องงานมากจนเกินไปจนบางทีไม่ค่อยที่จะหวานชื่นไม่ค่อยโรแมนติกต่อความเป็นคนรักบางครั้งคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือหรืออยากจะแบ่งเบาเขาบ้างด้วยการหาอะไรทำเพราะฉะนั้นเหมือนต่างฝ่ายต่างคนก็ โฟกัสในเป้าหมายและความสำเร็จของตัวเองโดยที่บางทีก็ ไม่ได้แบบ ใส่ใจในเรื่องของความหวานชื่นหรือความโรแมนติกที่มีต่อกันหรือความรู้สึกในด้านของอารมณ์ด้านความรักสักเท่าไหร่ อ่ะมาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ Ace of Cups ค่ะ Six of Swords Three of Pentacles The Magician และ The Star ค่ะ อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ จนมาถึงช่วงกลางเดือนเนี่ย ช่วงต้นเดือนเนี่ยจะเป็นอะไรที่เขาก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ ชาวราศีมังกร บางทีเขาอาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ เดินทางห่างคุณออกไป แล้วหรือบางทีก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นมากจนเกินเหตุนะคะ เดี๋ยวเกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยก็เป็นได้ ซึ่ง ในด้านของความสัมพันธ์ ที่มีระหว่างกันเนี่ย ก็เพียงแค่ติดต่อสื่อสารกันผ่านมาทาง message ผ่านมาทางข้อความหรือทางโทรศัพท์แค่นั้นเอง แต่ตัวก็อาจจะอยู่ห่างกันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ อดทนอีกนิดนึงรอสักประมาณเลยครึ่งเดือนไปแล้ว ทุกอย่างก็จะกลับมา ดีเหมือนเดิม ก็จะกลับมาคลี่คลายกลับมาให้ความอบอุ่นใจกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วก็จะมียุ่งในช่วงประมาณตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงช่วงกลางเดือนเท่านั้นเองที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดคู่คอคนรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ที่ห่างหายไปก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ เพราะหายไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานและเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองนะคะ หลังจากพ้นกลางเดือนไปแล้วทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นคลี่คลายมากขึ้น มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะตอบอะไรอีกนะคะ เด็กเก่งค่ะ เขาคนอื่นๆนะเขามองว่าคู่ของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ พอคนที่มีความสามารถเยอะขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคน แล้วก็ ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ เคารพหรือว่ายึดมั่นนะคะในเรื่องของวาจาในเรื่องของคำพูด ศรัทธาโอ้โห และอีกอย่างหนึ่งยิ่งมีคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะศรัทธาในตัวเขามากขึ้นเนี่ยมันยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้อง ทำทุกอย่างเพื่อให้คนเหล่านั้นเนี่ยนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาเขามากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ มีใครต้องการ ตัวเขาเขาก็จะต้องไปจัดการให้นะคะก็จะต้องเอาสิ่งที่ คนอื่น เรียกร้องเนี่ย จัดการให้ก่อนที่เรื่องราวของคนในครอบครัวจะมานะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่หมุนเวียนเข้ามาในสถานการณ์นี้นะคะ เรื่องของเรา 2-3 คนในลักษณะที่ไพ่ เป็นตัวบ่งชี้มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกมีคนอื่นเข้ามาคอนแทค ร่วมด้วยนะคะแล้วก็ดึงใจดึงความรู้สึกของคนรักคู่ครองคุณออกไปไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนั่นเองเพราะดูจากหน้าไพ่และโซนของพลังงานมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของมือที่3ซ้อนแทรกแม้ว่าตรงนี้มันจะมีเรื่องของเรา 2-3 คนแต่อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับว่าไพ่ขยายว่ามันมีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะซึ่งคนเหล่านี้มันอาจจะเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาเป็นคนที่ต้องการความรู้ความสามารถของเขาเพื่อที่จะไปช่วยนะคะช่วยในกิจการของตัวของคนที่ศรัทธาเขานั่นเองเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ของชาวราศีมังกรเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยนะคะบางครั้งก็ถูกแย่งซีนขโมยซีนจากคนที่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่3นะคะเอาไปเพื่อที่จะให้เขาไปใส่ใจหรือให้เขาไปช่วย manage หรือช่วยวางรากฐานเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานให้ เพราะนั้นอดทนแล้วก็รอคอยจนกว่างานเขาจะเสร็จนะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะกลับมาดีได้เหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่คุณจะต้องเครียดหรือกังวลไปก่อนล่วงหน้าเพียงแค่ให้เวลากับความรักและความสัมพันธ์นี้ได้พัฒนาและก็เดินต่อไปตามครรลองของมันสุดท้ายความรักที่เป็นคู่กันยังไงก็จะกลับมาเป็นคู่กันได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะโอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยกันแล้วนะคะมาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณในสถานะนี้เป็นเช่นไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ Nine of Wands Six of Pentacles ค่ะ Three of Pentacles Emperor และ1ดาบก็ถือว่าอยู่ในพลังงานที่ดีนะมีเพียงแค่อารมณ์และความรู้สึกของคุณนั่นแหละที่มันดูรู้สึกเซ็งๆหงอยเหงาเบื่อหน่ายนะคะรู้สึกซึมเศร้ากับสภาวะที่เป็นอยู่บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้พบได้เจอก็ได้นะคะ แล้วก็ดูแล้วมันเหมือนกับว่าการสื่อสารที่คุณมีกับเขามีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่าง กระพ้องกระแพงนิดนึงนะคะเหมือนกับว่าเป็นการสื่อสารถามคำตอบคำมันไม่ค่อยมี passion มันไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นอะไรในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะเขายังคงมีความเป็นตัวตนของเขาค่อนข้างชัดเจนซึ่งตัวคุณก็เป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกันนะ คุณอยากได้ความรักที่เขาเรียกว่ามันมีลูกล่อลูกชนมีความสุขมีความสุขสนานที่เกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าไอ้สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณสื่อสารไปมันเป็นลักษณะของการถามตอบซะมากกว่ามันไม่ค่อยที่จะมี activity อะไรให้ดูแบบตื่นเต้นนะคะซึ่งดูเหมือนแล้ว มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้าง ออกแนวเซ็งๆไปนิดนึงอันนี้มันเป็นพลังงานความรู้สึกของคุณที่โชว์มาทางหน้าไพ่ที่จันแพทรู้สึกและสัมผัสได้อ่ะมาดูซิว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาเป็นเช่นไรนะคะ Six of Cups ค่ะ Two of Pentacles Two of Swords Four of Cups และ Ace of Wands ถ้าจะบอกว่าตัวเขาเป็นเช่นไรเหรอ ในช่วง period เนี้ย เดือนกุมภาพันธ์มันเป็นเดือนแห่งความรักนะ ถ้าเกิดว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาเงียบหายจากคุณหรือเขาสื่อสารกับคุณน้อยลง บางทีแล้วเนี่ยนะ เขาไปย้ายจุดโฟกัสอะย้ายจุดโฟกัสไปในเรื่องของสิ่งอื่นๆ อย่างเช่นนะคะ การเงินที่มันมีปัญหานะคะ การเงินที่มันมีปัญหาและเรื่องราวความรักที่มันไม่ได้เป็นไปดังหวังนะคะ ซึ่งมันจะเป็นรักเก่ารักที่จบไปแล้วก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะ return กลับมา มันที่รักที่เคยไม่สบอารมณ์หรือไม่จบดังหวังอะ จบไปแล้วแต่ก็ ไม่จบสิ้นอะ พร้อมที่จะ reconnect อีกครั้งหนึ่ง พร้อมที่จะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในสภาวะอารมณ์ของเขาเนี่ยมันบ่งชี้ว่า เขากำลังสับสนกับการมาของใครบางคนหนึ่งที่เคยเป็นคนเก่าคนในอดีต คนที่เคยทำให้เขารู้สึกแย่มาก่อน รู้สึกผิดหวังมาก่อน แล้วซึ่งคนคนนั้นก็ return กลับมาอีกรอบหนึ่ง นะคะ มาแบบที่เขาเรียกว่าเงียบๆ มาแบบไม่ได้คาดคิดอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ในการพูดคุยกับคุณมันเลยมีความรู้สึกมีแรงหน่วง มันก็อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะเขาอยู่ในขั้นตอนแห่งความรู้สึกที่มันสับสนแล้วก็ วุ่นวนอยู่กับความรู้สึกภายในใจว่า จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อไป คนเก่าจะกลับมามีอิทธิพลหรือเปล่า หรือว่าคนที่เขาคบอยู่ณขณะนี้จะ เข้ามาอยู่ ในหัวใจเขาทั้งหมด ซึ่งตอนนี้มันยังเป็นอะไรที่เขารู้สึกสับสนอยู่ค่อนข้างมาก เรามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะเป็นเช่นไรนะคะ Chariot ค่ะ Queen of Wands ไพ่เจส Three of Cups ค่ะ แล้วก็ Six of Wands อาจจะมีบางช่วงนะที่เขาอาจจะเงียบหายจากคุณไปนะคะ มีบางช่วงที่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ สาเหตุที่ไม่ค่อยได้คุยกัน เพราะว่าพลังงานเก่าของเขามันขึ้นมาเด่นชัดขึ้นมามีอิทธิพล และอีกอย่างหนึ่งเรื่องงานของเขา เขาอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางด้วย เพราะฉะนั้นเขาอาจจะหยุดการติดต่อกับคุณชั่วระยะเวลาหนึ่ง เพราะงั้นถ้าถึงในช่วงนี้ที่คุณเจอปุ๊บ อยู่ๆคนคุยของคุณอยู่ๆเงียบหายไปโดยไร้สาเหตุไร้ร่องรอย ก็อนุมานไว้ว่ามันน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างซ้อนแทรกเข้ามาทำให้เขาต้องย้ายจุดโฟกัสจากคุณไปที่อื่นนั่นเองนะคะ วัฏจักรเรื่องราวเก่าๆวนกลับมาอีกแล้ว สร้างรากฐานนะคะ เป็นเรื่องที่ยังคงฝังใจให้กลับมาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอีกหนหนึ่ง ซึ่งเขากำลังอยู่ในช่วงของการเผากิเลสในใจอยู่ว่าเขาจะทำอย่างไร และใช้ขันติความอดทนอย่างมากเลยทีเดียว ดูซิว่ามันจะจบลงอีท่าไหนขออีกสัก2ใบได้ไหม ความมุ่งมั่น เส้นชัย โอเค ขอให้คุณยึดมั่นอยู่นะคะ ในเรื่องราวของความรักที่ดีที่มีต่อกัน นะคะ ก็ ดูแล้วเหมือนเขาพยายามใช้ขันติความอดทนอดกลั้นกับพลังงานเก่าๆที่เขาเรียกวนเวียนกันกลับมาอีกรอบนึง ถ้าเกิดพลังงานเก่าๆนั้นดีจริงก็คงจะไม่ ทำให้เขาจะต้องไปหา ใครคนใหม่ เพราะฉะนั้นแสดงว่าพลังงานเก่าๆมันก็มีเรื่องที่เป็นจุดบอดหรือเป็นจุดตำหนิในความรู้สึกของเขาอยู่เหมือนกัน แม้ว่าพลังงานเก่าๆจะวนเวียนกลับมาเพื่อให้โอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่เขากำลังที่จะ เผามันทิ้ง เผากิเลสในใจทิ้งนะคะ อย่างคนที่ใช้ความอดทน แล้วก็มีความมุ่งมั่น แต่ไม่เชื่อว่าไม่ช้าไม่นานเขาจะตัดสินใจได้ แล้วก็เข้าถึงเส้นชัยในที่สุด ถ้าคุณคือเส้นชัยที่เขาหมายปองอยู่ณขณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนคบคนคุยในพีเรียดนี้นะคะ ถ้าคนคุยของคุณหายเงียบไป ไม่ต้องซีเรียส เขากำลังต่อสู้กับความอดทนของพลังงานเก่าๆที่วนเวียนกลับมาหาเขาอีกรอบหนึ่ง แต่แล้วในที่สุดคุณจะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะนะคะ รอให้เขาไปจัดการ กับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกภายในใจของเขาให้ได้ก่อนนะคะ คุณมีหน้าที่ทำตัวให้นิ่งๆ สวยๆ อยู่แบบเขาเรียกว่าให้เป็นคนที่น่าปรารถนา อย่าอยู่แบบว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจมากจนเกินไป เพราะว่ายิ่งเรียกร้องยิ่งกลับ ไม่ได้คืน แต่ถ้ายิ่งอยู่นิ่งๆ ยิ่งเป็นที่น่าปรารถนานั่นเองนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว มาดูว่าชาวราศีมังกรคนโสดเป็นเช่นไรนะคะ 9ไม้เท้าค่ะ ไพ่เจ็ด โอ้ Five of Swords King of Cups และ Four of Swords พลังงานของคุณไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา คุณน่าจะเจอกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วมันก็สืบเนื่องยาวมาจนถึงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยก็ว่าได้ มันเป็นพลังงานแห่งความรู้สึกเบื่อหน่าย อดทนรอคอย แล้วก็ปิดกั้นตัวเอง พยายามไม่เปิดใจ เพราะเหมือนกับคุณเคยเจอกับสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าถูกหลอกหรือถูกเอารัดเอาเปรียบทางด้านของความรักความรู้สึก คุณให้ความรู้สึกที่จริงใจ แต่สิ่งที่คุณได้กลับมามันคือเล่ห์เหลี่ยม มันเลยทำให้คุณรู้สึกอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ อยากจะแบบ อยากจะไม่อยากวุ่นวายกับใคร อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะเหมือนกับว่า healing หัวจิตหัวใจ แล้วก็ในช่วงนี้เหมือนกับจิตใจคุณก็ยังไม่ค่อยเปิด ไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดรับกับอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้เลยด้วยซ้ำเนี่ยมันเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกได้ คนโสดชาวราศีมังกร เอามาดูซิว่ามีใครจะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือไม่นะคะ Two of Wands ค่ะ Knight of Swords โอ้ Nine of Swords The Star และ Seven of Pentacles ดูแล้วก็ยังไม่มีใคร ที่โดดเด่นมากพอที่จะเข้ามาต้องตาต้องใจคุณชาวราศีมังกรนะคะ คนที่เข้ามาคอนแทคติดต่อคุณส่วนใหญ่ก็มากับเรื่องงานเอาปัญหามาให้เอาความปวดหัวมาให้คุณ บางทีก็มีในเรื่องของการขัดแย้งกัน การปะทะอารมณ์ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นลักษณะของการทำงานที่บางครั้งก็คือไม่ค่อยฟังกัน บางทีมันอาจจะมีเหตุที่ทำให้เขาเรียกว่าปะทะกันได้บ่อยครั้งนะคะ แต่มันก็จะเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเท่านั้นเองนะคะ ช่วงสุดท้ายปลายเดือนแล้ว คุณกับคนที่โฟกัสเข้ามาอยู่ใกล้รอบข้างคุณ หรือคนที่ทำงานร่วมกับคุณในช่วงท้ายๆของเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จจะนำพาในเรื่องของการเงินลาภผลโชคลาภที่ดีเข้ามาให้กับคุณชาวราศีมังกร เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ความรักของคุณน่าจะไม่โดดเด่น มาดูซิว่าการมีปฏิสัมพันธ์ของคุณกับคนที่โฟกัสเข้ามารอบข้างคุณนะขณะนั้นเป็นเช่นไรอ๋อโอเค ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเวลาที่น่าจะได้จับมือกันเพื่อเริ่มงานหรือเริ่มโปรเจกต์อะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ระยะยาว มันเป็นโอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามาหาคุณ แล้วก็เป็นงานที่หนักหนาเอาการเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการได้รับ อำนาจหน้าที่ที่จะต้องไปควบคุม ต้องดูแลโปรเจกต์ในระยะยาวเกิดขึ้น ซึ่งคุณทำได้ดีนะกับคนที่อยู่รอบข้างคุณ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยงานเยอะงานหนักมีการเริ่มต้นที่ดี และมันเป็นโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้จากผู้คนหลากหลาย แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของทักษะการงานเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ที่น่าจะทดลองหรือน่าจะต้องฝึกฝน ประสบการณ์ตรงนี้มันจะช่วยเหลือคุณในอนาคตข้างหน้าค่ะ เก็บหอมรอมริบมันก็เท่ากับเป็นการเก็บ ทักษะ ความรู้ความเชี่ยวชาญ ไปทีละ step ทีละ step นะคะ จนให้ถึงจุดอิ่มตัวนั่นเอง และครุ่นคิดนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับคนโสด เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าคุณต้องทุ่มเทและโฟกัสให้กับเรื่องของหน้าที่การงาน คนที่เข้ามารอบข้างคุณล้วนแล้วแต่บางครั้งนำเอาปัญหานำเอาอุปสรรคมาให้ แต่ก็มีความสำเร็จที่รออยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาก็คือเป็นบทเรียนบททดสอบให้คุณจะได้มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆกับโอกาสใหม่ๆให้คุณเรียนรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปทีนิดทีนิดนะคะ คุณจะเขาเรียกว่า ได้ทดลองลองผิดลองถูกกับการงานแบบหลากหลายรูปแบบนะคะ จนถึงจุดอิ่มตัวนั่นแหละ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยนะคะ โฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ความรักก็เลยยังไม่สดใสสักเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะคะ ก็คงจะต้องร้องเพลงรอต่อไปก่อนนั่นเอง เดี๋ยวเดือนไหนถ้ามีอะไรดีๆ หรือมีใครดีน่าสนใจ ผ่านเข้ามาจากหน้าไพ่ปุ๊บอาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้คุณฟังเลยนะว่า คุณจะต้องตั้งตารอคอยและความรักครั้งนี้มันจะสามารถพัฒนาไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะสำหรับ ในเดือนนี้ก็ยังไม่มีความรักที่ดีเข้ามานั่นเองรอไปก่อนนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จันแพทจะนำมา อัปโหลดให้เป็นประจำในทุกๆวันนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ